สวัสดีครับวันนี้จะมาทำปุ๋ยรดเคราฤาษีนะครับ ก็จะมี น้ำซาวข้าวนะครับ หมักกับเปลือกไข่ไว้นะครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับ แล้วก็นมจืดนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ครับก็จะมีน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับเท น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะครับ ผมจะเทไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ นมนะครับ นมจืดก็จะใส่ ก็จะใส่ประมาณ แก้วหนึ่งนะครับ ก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ สักสองฝานะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนนะครับ ช้อนชานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเคราฤาษีนะครับจุ่มลงไปนะครับ แช่ไปนะครับ อาจจะสามนาทีห้านาทีก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับทำ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ครับทีนี้ ที่สวนนะครับมีปริมาณเคราฤาษีเยอะนะครับ แล้วก็ แขวนไว้ที่สูงด้วยนะครับ จะเอามาแช่ทุกอันก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะใช้วิธี ทุ่นแรงหน่อยนะครับ ก็จะใช้เครื่อง อฉีดน้ำนะครับ ก็จะดูดน้ำจากในกะละมังที่เราผสมไว้นะครับ ฉีดเลยนะครับ ปรับให้มันเป็นฝอยเป็นพุ่มหน่อยนะครับ ก็กะละมังหนึ่งก็ผมก็จะได้หมดสวนเลยนะครับ น้ำ ปุ๋ยอ่าที่ที่ทำไว้หมด ก่อนเนาะ ก็ ปกติก็จะไปประมาณหมดสวนเลยนะครับแต่ทีนี้มันถือกล้องถืออะไรลำบากนะครับก็ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ